เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ เทศกาลแจ๊ส Hua Hin International Jazz Festival สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
เล่นแล้วก็มาโปรโมท
วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องประชุมนเรศดำริ สำนักงานเทศบาลนครหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รองนายกเทศมนตรีนครหัวหิน เป็นประธานการประชุมเตรียมพร้อมการจัดงานเทศกาลดนตรี Hua Hin International Jazz Festival สองพันยี่สิบห้า เทศกาลดนตรีแจ๊สนานาชาติหัวหินครั้งที่ สิบเก้า มีนางสาวจิราวรรณบุญฤทธิ์ รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานประจวบคีรีขันธ์ นายกิติพงศ์สิริเพชรเกษม นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ นางวาสนาศรีกาญจนาที่ปรึกษาสมาคม พร้อมด้วยโก้มิสเตอร์แซกแมน นายเสกพลอุ่นสำราญนักร้องและนักแซกโซโฟนชื่อดัง หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนเข้าร่วมประชุมเทศกาลดนตรีแจ๊สนานาชาติหัวหินหรือ Hua Hin International Jazz Festival ถือเป็นเทศกาลดนตรีที่อยู่คู่หัวหินมาอย่างยาวนานกว่า สอง ทศวรรษ โดยในครั้งนี้เทศบาลนครหัวหินร่วมกับบริษัทแจ๊สอะไรโชบิดจำกัด โดยโก้มิสเตอร์แซกแมนและบริษัทฮับสเตอร์จำกัด พร้อมด้วยภาคธุรกิจอาทิสมาคม โรงแรมและห้างร้านต่างๆ ได้ร่วมมือกันกำหนดจัดงาน Hua Hin International Jazz Festival สองพันยี่สิบห้า ขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองวัน สองเวที รวมทั้งหมดกว่า ยี่สิบ ชุดการแสดงตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ที่บริเวณทางลงชายหาดหัวหินและหน้าโรงแรมเซ็นทราแกรนด์บีชรีสอร์ทหัวหิน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวและตอกย้ำภาพลักษณ์ของเมืองหัวหิน ในฐานะแจ๊สซิตี้เนื่องจากนครหัวหินเป็นที่ตั้งของวังไกลกังวล ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงโปรดจนได้รับการกล่าวขานว่าที่นี่คือบ้านของพ่อ และพระองค์ทรงโปรดดนตรีแจ๊สเป็นอย่างมาก อีกทั้งการจัดกิจกรรมดังกล่าวต่อเนื่องเป็นระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปี ส่งผลให้เทศกาลดนตรีแจ๊สที่หาดหัวหินนี้ได้รับความนิยมและกลายเป็นส่วนหนึ่งในเทศกาลดนตรีโลก จนทำให้เป็นที่สนใจจากนักดนตรีแจ๊สจากทั่วโลก ปรารถนาจะมาร่วมแสดงและนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบดนตรีแจ๊สจากทั่วโลกต่างเฝ้ารอคอย โดยคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาร่วมงานในครั้งนี้ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น คน สำหรับเทศกาลดนตรีแจ๊สในครั้งนี้ ยังคงมีศิลปินนักร้องนักดนตรีแจ๊สจากนานาชาติเข้าร่วมงาน อาทิมิสฟอร์แมน สหรัฐอเมริกา เดลบาเรอร์ ออสเตรเลีย จาคอบไดเซนเดนมาร์ก สตีฟแคนนอน สหรัฐอเมริกา ยูริฮิชิโมโตะ ญี่ปุ่น ยัสนีน คีเคเกอร์ เดนมาร์ก รวมถึงศิลปินแจ๊สแถวหน้าของเมืองไทย อาทิป้อมออโตบาน โก้มิสเตอร์แซกแมน เดอะซาวด์ออฟเซียน แมวจิรศักดิ์ปานพุ่ม โซลอาฟเตอร์ซิกซ์ ชีพชนกศรียามาศเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการออกร้านจำหน่ายอาหารและสินค้าของผู้ประกอบการจำนวน สามสิบ บูธ โดยประชาชนนักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมงานได้ฟรีไม่มีค่าผ่านประตู